คณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีเชิญชวนศิษยานุศิษย์พี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีค่ะร่วมบำเพ็ญกุศลศพพระอธิการธรรมรัตน์ ธรรมระโต อดีตเจ้าอาวาสวัดชากใหญ่นะคะจังหวัดจันทบุรีสิริอายุรวม 83 ปี 57 พรรษาค่ะ ที่วัดชากใหญ่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีคณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีขอเชิญศิษยานุศิษย์พี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีร่วมบำเพ็ญกุศลศพพระอธิการธรรมรัตน์ ธรรมระโตอดีตเจ้าอาวาสวัดชากใหญ่จังหวัดจันทบุรีได้มรณภาพลงแล้วเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2558 เวลา 2 นาฬิกาด้วยอาการสงบที่โรงพยาบาลสิริอายุรวม 83 ปี 57 พรรษาโดยจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงสงศพในวันที่ 8 พฤษภาคม 2558 เวลา 17 นาฬิกา ณ วัดชากใหญ่ อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี และจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมศพต่อไปสำหรับประวัติพระอธิการธรรมรัตน์ ธรรมระโต อดีตเจ้าอาวาสวัดชากใหญ่จังหวัดจันทบุรี เกิดเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2475 เป็นคนตำบลพริ้ว อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี จากนั้นบรรพชาเป็นสามเณรในวันที่ 30 มิถุนายน 2500 ณ วัดอโศการาม ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ มีพระครูกาลสินธุ์สหัสคุณ เป็นพระอุปชาและอุปสมบทในวันที่ 1 กรกฎาคม 2500 ที่วัดอโศการาม ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ และพระอธิการธรรมรัตน์ ธรรมระโต ได้สร้างคุณูปการต่อพระพุทธศาสนา จนกระทั่งได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดชากใหญ่จังหวัดจันทบุรี และได้สร้างวัดชากใหญ่จังหวัดจันทบุรี เป็นพุทธอุทยานที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในประเทศไทย ในส่วนของกำหนดการบำเพ็ญกุศลศพพระอธิการธรรมรัตน์ ธรรมระโต อดีตเจ้าอาวาสวัดชากใหญ่จังหวัดจันทบุรี มีการรดน้ำศพในเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 8 พฤษภาคม 2558 และกำหนดตั้งอภิธรรมทั้งสิ้น 9 วัน ระหว่างวันที่ 8 ถึง 16 พฤษภาคม 2558 สวดอภิธรรมเวลา 20 นาฬิกาทุกคืน ณ วัดชากใหญ่ อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี สำหรับคณะศิษยานุศิษย์พี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีท่านใดต้องการเป็นเจ้าภาพในการสวดอภิธรรม สามารถติดต่อกับทางวัดได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ
เจริญพรญาติโยมท่านพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดจันทบุรีทุกท่าน ในนามคณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีขอเชิญชวนญาติโยมพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลศพ ท่านพ่อพระธรรมรัตน์ ธรรมรัตโต อดีตเจ้าวาดวัดชากใหญ่ตำบลผิวอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีซึ่งองค์หลวงพ่อธรรมรัตน์นั้นถือว่าเป็นพระเถระผู้ใหญ่ของคณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรี ท่านได้ละสังขารด้วยอาการอันสงบ ในวัยอายุ 83 ปี อยู่ในร่มกาสาวพัสตร์จำนวนถึง 57 พรรษา เป็นผู้บุกเบิกก่อตั้งวัดชากใหญ่ให้เป็นพุทธอุทยาน อันเป็นแหล่งท่องเที่ยวในการค้นคว้าศึกษาหลักธรรมะ อันเป็นที่โดดเด่นของชาวจังหวัดจันทบุรี เพราะฉะนั้นในนามคณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีจึงขอเชิญชวนคณะศิษยานุศิษย์ ลูกศิษย์ลูกหาที่มีความเคารพเลื่อมใสในพระเดชพระคุณท่านพ่อพระธรรมรัตน์ขอเชิญร่วมกันในการ ร่วมบำเพ็ญกุศลศพในเบื้องต้นนั้นทางคณะสงฆ์ได้ตั้งศพไว้ เป็นระยะเวลา 9 วัน คือตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 16 พฤษภาคม กำหนดการก็ทุกๆวันเวลา 20 นาฬิกา พระสงฆ์ร่วมกันสวดพระอภิธรรม เพราะฉะนั้นญาติโยมบุคคลหนึ่งบุคคลใดที่มีความประสงค์จะเป็นเจ้าภาพก็ขอเชิญชวนร่วมกันในการสร้างบุญสร้างกุศลอุทิศให้กับองค์ท่านพ่อธรรมรัตน์ธรรมรโตในครั้งนี้โดยทั่วกันเจริญพร